ระบายอย่างเดียวนะ ถ้าจะลงได้คือ
วันนี้เราก็อยู่ที่ชายหาดพัทยานะคะ พู้นไปแล้วยายกับหลาน ลงทะเล โอ้ย ฮ้อนเด้ คือพากันฟ้าวไปแท้
บ่ขึ้นง่ายได้ คันได้ลงเหรอ
อุตส่าห์รอไว้ น้ำลง น้ำลงเนาะ ดีแท้ เฮามามื้อนั้นคลื่นแฮง พิซซ่า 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 คอลีน่า ยายจันหอมก็ขอเรื่องผลนะ โอ้ย <laughs> ยุงกัดนะ แพ้ยุงนะ ฝรั่งน้อยแพ้ยุง ยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นเส้นทะเล อันนี้ก็ผัดผักบุ้งคะน้า พิซซ่า เส้นหมี่หยันตา แซ่บปะ พูดนะ <laughs> อาหารยังมาไม่หมดเด้อ รออาหาร มาแล้ว เมนูโปรดของบ้านเรา กะพงนึ่งมะนาว เมนูนี้ต้องมี กะพงนึ่งมะนาว รสแซ่บ ไอศกรีม มากัน แซ่บปะ ใส่หมุน เอา
Den jordbær.
Ja.
Ja, det må ha veldig mye.